โห บะหมี่ร้านเนี้ยน่ากินมากเลยเนี่ย บะหมี่กุ้ง โหให้กุ้ง3ตัวเลยเนี่ยกุ้งใหญ่ๆด้วย ว้าวเต้าหู้ มีอยู่ตั้ง3ชิ้นน่ะ ว้าว ชิก้าชอบกินเต้าหู้ที่สุดเลย <laughs> ฮะ เดินมาเร็วสิ <laughs> นี่ถอยออกไปหน่อยนะคะขออนุญาตถอยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือ น้ำนะคะเอามาแล้วค่ะนี่ค่ะ ไม่ทราบว่าน้ำอันนี้ค่ะคือของใครเหรอคะ ของน้องหนูอะค่ะ อ๋อเหรอคะคุณชิก้าใช่ไหมคะนี่ค่ะน้ำของคุณนะคะส่วนน้ำนี้ก็ต้องเป็นของคุณแน่เลย ค่ะ
ส่วนนี่คือสลัดนะครับ ไม่ทราบว่ามันเป็นของใครครับ
ของดิฉันค่ะ
โอเคครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ทานแล้วครับทานให้อร่อยนะผมทำแบบสุดฝีมือเลยนะครับ ผมดูในผมไปอ่านในตำราสูตรทำบะหมี่มา ตั้งแต่ตอนที่ผมเด็กๆเลยผมไปห้องสมุดแล้วก็เจอ
ไม่ต้องเล่าก็ได้นะคะ คือดิฉันจะกินแล้วอะค่ะ
โอเคครับผม ไปตรงนั้นก่อนนะครับ
โอ้ยไม่รอกันเลย
อะไรเจ๊ คือมีลูกค้ายืนต้อนรับทำหน้ายิ้มแฉ่ง
ทำหน้ายิ้มแฉ่งอะไรแลบลิ้นสิ
แลบลิ้นทำไมอ่ะยิ้มแฉ่งกันดีกว่า
ว้าวน่ากิน ใครเนาะเนาะเนาะ พี่ชอบตะเกียบร้านนี้มากเลยอ่ะ มันดีแฮะ กินกุ้งก่อนเลยดีกว่าของอร่อยของอร่อยเอ้ยอร่อย เอาตรงหางกุ้งออกมาด้วย เขี่ยวไปใกล้ๆจานแล้วกัน โหกุ้งอร่อยมากเลยเนี่ยอร่อยจริงเหรอคะพี่นิชา จริงสิ เดี๋ยวหนูจะกินเต้าหู้ได้ดีกว่า ชิป อ่ะ พี่นิชาหนูคีบไม่ได้อ่ะ เอาคีบชิ้นนี้ก็ได้ โอ้มันแล้วพี่นิชา มันเละหนูเลยคีบไม่ได้อ่ะ ไหนพี่ดูหน่อย มันไม่ได้เละนี่น้องอะไปบี้มันน่ะมันก็เลยเลอะเอ้ย มันก็เลยเละอะสิน้อง น้องตักไม่ได้หรอ ใช่ค่ะหนูใช้ตะเกียบไม่ค่อยเป็นน่ะแล้วร้านนี้ก็ไม่มีส้อมให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปถามกันนะ เจ๊คะเจ๊คะ เอ๊ะมีคนเรียกฉันว่าไงเหรอคะ พอดีว่าน้องหนูอะค่ะใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ใช้ไม่เป็นเลยก็ว่าได้ค่ะ คือ มีส้อมบ้างไหมคะเพราะว่าน้องหนูใช้ไม่ได้ค่ะ ขออภัยจริงๆนะคะร้านเราไม่มีส้อมไม่มีช้อน ต้องใช้ตะเกียบอย่างเดียวนะคะกับใช้มืออย่างนี้แหละค่ะ อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะ ค่ะขออภัยจริงๆนะคะที่ร้านเราไม่มีช้อนส้อม ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ้ามีอะไรปรึกษาใจได้อีกนะคะหนูจะปรึกษาน้องฉันก็ได้นะคะ ค่ะ <laughs> โอ้พี่หนูไม่อยากกินแล้วหนูตักมันไม่ได้ นั้นน้องกินสลัดไหมล่ะ น้องหิวไหมล่ะถ้าน้องหิวน้องก็กินนะ ค่ะหนูกินได้หนูน่าจะตักเส้นได้อะ เดี๋ยวพี่กินต่อกันแล้วกัน กำลังฟิมอยู่เลย เอ๊ะพี่นิชาฟิมแปลว่าอะไร พี่ก็ไม่รู้พูดไปงั้นแหละ มันคล้ายๆคำว่าฟินแต่พี่พูดไม่ค่อยชัด อร่อยฟินเวอร์ สุดปังกะละมังหม้อ เด็กสองคนนั้นก็เป็นอะไรนะ จะดูดชานมไข่มุกไปค่อยลงคอเลยเนี่ย ไปกินที่อื่นดีกว่า เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาหนีเราไปเลย แปลกแฮะ หรือว่าเมื่อกี้พี่นิชาพูดดังไปอ่ะ พี่นิชาอย่าพูดดังสิคนข้างหลังเมื่อกี้เขาออกไปแล้วเนี่ย พี่ไม่สนพี่สนกับกุ้งกับเส้น เฮ้ยขี้ไม่ได้สักทีอ่ะ เฮ้ยอร่อยมากเลยอิ่มแล้วน้องยังขี้ไม่ได้เหรอเนี่ย ใช่พี่นิชาหนูขี้ไม่ได้เลย น้องพี่บอกแล้วไงกินสลัดไปเลย อ่ะตักกินไป หอม เลียเลยก็ว่าได้อะน้อง ก็ได้ โอเค พี่เสียดายนั้นจัง นั้นพี่ขอกินต่อ เดี๋ยวพี่กินให้นะ พี่เสียดายโห แพงซะด้วย อร่อยแฮะ เต้าหู้อร่อยจริง แต่มันเละไปหน่อยเพราะมันมากินน้องบี้ พี่นิชาน่ะแย่งหนูกินเลย อ้าวน้องเป็นอะไรหรอ เฮียแย่งเต้าหู้หนูกินเลยอ่ะ อ้าวแล้วก็น้องกินไม่ได้ นี่น้องตักไม่ได้ แทนที่พี่ตักให้หนูแล้วป้อนหนูแค่นี้อ่ะ แล้วพี่ตักแล้วกินเองหมดเลยอ่ะ เอาน้องพี่ขอโทษ เสียงดังจนถึงเข้าห้องน้ำเนี่ย โอ้โห หนูขู่ซะจนต้องมาเข้าในห้องน้ำแทนเนี่ย เสียงดังจริง สองคู่พี่น้อง น้องพี่ขอโทษคือ โหพี่นิชาไม่แบ่งเต้าหู้ให้หนูกินเลยอะ เน่ ไอ้น้องได้ยินเหมือนที่ ฉันได้ยินไหม ได้ยินค่ะ ฉันได้ยินเต็มหูเลยที่ก้ากับนิชาพูดกันเสียงดังมากเลยค่ะ นั่นนะสิฮะ เสียงดังมาทะลุแล้วเนี่ย เกือบจะไปบินดาวนอกโลกอาจจะไปดาวอังคาร ดาวเสาร์ อะไรแบบนี้เลยนะฮะ นั่นก็เวอร์ไป ผมได้ยินเต็มหูเลย หูทั้งสองข้าง แล้วก็ อะไรอะ อะไร โอ้ย ตัวเล็กเอ้ย ไม่ต้องพูดเยอะ อ้าว เสียงดังบกเวกโวยวาย แม่นิชา หนูชอบกินเต้าหู้พี่ไม่รู้เหรอ รู้แต่ ก็น้องกินไม่ได้ พี่ตักให้หนูก็ได้ แถมยังพูดซ้ำอีกด้วย เอาแล้วคุณผู้ชม ได้เรื่องแล้วสิงานเข้าแล้วเรา ให้พี่ซื้อใหม่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่นะ ไม่เอา หนูไม่เอาแล้ว หนูจะกินเธอเมื่อกี้ เอาแต่พี่กลืนลงคอไปแล้วนะ เฮ้ยคุณผู้ชม นิชาจะทำยังไงดี ทีก้างอนแล้วเนี่ย ถ้าใครรู้ว่านิชาควรทำยังไงให้ทีก้าหายงอนน่ะ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะ เอาแล้ว คุณผู้ชมทีก้าอยากกินเต้าหู้ เดี๋ยวพี่ไปซื้อเต้าหู้ในห้างสรรพสินค้าไหมอ่ะ ไม่เอาจะกินร้านนี้ โอ้ยน้องแถมยังเรื่องมากอีกด้วย งั้นก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ